หลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก วัดป่านาคำน้อยนะครับ การก่อสร้างครั้งนี้นะครับ สติปัฏฐานสิ่งที่ดีงามนะเราชาวพุทธศาสนิกชนนะครับ ณขณะนี้ขออนุญาต เจ้าคณะอำเภอศรีปกธรรมวุฒิและคณะสงฆ์นะครับรับบิณฑบาต โอกาสนี้ขออนุญาตงดใช้เสียงนะครับเพื่อความเรียบร้อยนะครับ
เรา คณะทาญาติโยม อยู่ในความสงบและที่มีอะไรหลวงพ่อจะพูดจะกล่าว ปรารภเรื่องงานกับเป็นที่รู้กันงานอะไรนะแต่หลวงพ่อก็พูดเป็นทางการ <laughs> ถ้าไม่พูดเป็นทางการ ก็นะให้เป็นที่รู้กัน วันนี้เป็นวันพุธที่เจ็ดมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันนี้คณะสัตยาญาติโยมลูกหลาน ได้มีอำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย มีการจัดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษา แปดหมื่นสี่พัน กอง กองละห้าร้อยบาท เพื่อสมทบทุนสร้างโดมเพื่อน้องณโรงเรียนสังคมวิทยา ตำบลแก้งไก่ อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย แล้วก็มีท่านพระครูสุทธิยานโสพล หลวงพ่อเล็ก สุทธิยาโน และก็มีท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายมาเป็นประมุขประธานด้วยวันนี้ นายกิติศักดิ์ ธีรวัฒนา รองผู้ว่าราชการจังหวัด หนองคาย แล้วก็มีหัวหน้าส่วนราชการมีท่านนายอำเภอมี ผู้กำกับ ผู้ใหญ่ในอำเภอสังคม มาพร้อมหน้าพร้อมตากันวันนี้ เพื่อจะสร้าง โดมแต่ท่านอาจารย์พระครู ท่านเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ เป็นผู้ ร่วมกันหาทุน เพื่อจะสร้างโดม หลวงพ่อเองแล้ว หลวงพ่อเอง พอมาถึงแล้วก็ได้ไปดู โดมใหญ่ ใหญ่มาก เหมาะสมกับ ในท้องถิ่นของพวกเรา เพราะว่า เดี๋ยวนี้โดม ที่สร้างน้อยไว้ในโรงเรียนก็ไม่ใช่ของโรงเรียน ใช้ ที่เดียวก็เป็นโดมที่ พี่น้องประชาชนในท้องถิ่นของพวกเรา ในอำเภอของพวกเราจะมีการประชุมมี กิจกรรมกิจการ อะไรภายในอำเภอพวกเราก็ได้มาร่วมมารวมกัน ในขณะที่มีอากาศมีฟ้ามีฝนถ้าเราเสี่ยงนะ ถ้าเราจะกางเต็นท์กันยังไงอันนี้มามีโดมอย่างนี้ขึ้นมาแล้วมีประโยชน์อย่างมากนะ หลวงพ่อเองก็ได้ ไปร่วม ลงทุนให้กับโรงเรียนหนองวัวซอนะลูกหลานนะศรัทธาญาติโยมอำเภอหนองวัวซอใกล้ๆถ้ำกองเพลนะ เเขาก็ทอด นี่แหละทอดกฐินนี่ทอดผ้าป่าเนี่ยนะ เออพ่อป่ากองหนึ่งกองสอง เออก็ ยังไม่ขึ้น ถามว่าต้องการเท่าไหร่จะตุปัจจัยศรัทธาญาติโยมลูกหลาน ก็ว่าต้องการประมาณ สี่ล้านห้าครับว่างั้นนะสี่ล้านห้าก็น่าจะพอว่างั้น แต่นี่ได้ประมาณล้านกว่าบาท โอ้ ก็เลย ทอดอีกครั้งที่สองอีก ยังเหลือเท่าไหร่วะยังเหลือประมาณล้านเก้าโอ้ อ้าวหลวงพ่อจะเป็นแบ็คหลังให้ หลวงพ่อเนี่ยไปที่ไหนโดยมากเป็นอย่างนั้นนะลูกหลานเอาเป็นแบ็คหลังให้เอาลงมือทำเลย เเดี๋ยวสู่เจ้าสมทบมาเท่าไหร่ยังขาดเท่าไหร่หลวงพ่อก็จะสมทบให้ มันยังขาดเท่าไหร่ ว่าคิดว่าลูกหลานคงจะช่วยช่วยกัน ที่ไหนได้ พอเสร็จแล้วหลวงพ่อก็ได้ได้จ่ายเงิน ล้านเก้าแสนจริงๆว่าเงินโอ้ลูกหลานไม่มาสมทบหลวงพ่อเลยนะหลวงพ่อแบกคนเดียวเลยนะวะ <laughs> แต่เราจ่ายได้เรียบร้อยแล้วนะศรัทธาญาติโยมนะจ่ายเรียบร้อยแล้ว หมดไปล้านเก้ากว่า ที่โรงเรียนหนองบัวซอนะ แล้วก็โรงเรียนหมักแข้งเหมือนกันโรงเรียนหมักแข้งที่เราลงนักเรียนทั้ง สามพัน กว่านักเรียน โรงเรียนหมักแข้ง เมืองอุดรก่อนนี่แหละเมืองอุดรก็เป็น บ้านหมักแข้งเนี่ยนะเป็นเป็น บ่อเกิดและเป็นบ้านเกิดที่แรกของเมืองอุดรนะ นี่เขาก็เลยตั้งชื่อว่าโรงเรียนบ้านหมักแข้งนะ อันนั้นโอ้โหโดมใหญ่มากเลย สมัยนั้นราคามันก็ยังไม่แพงท่านประมาณเจ็ดล้านกว่า อันนี้ก็หลวงพ่อก็ได้ไปร่วมสมทบถ้าจะว่าไป เนี่ยนะแถวบ้านกลางใหญ่นี่กันในหลวงพ่อก็ได้นะถ้าจะว่าไปโดม โรงเรียน จังหวัดหนองบัววิทยายนก็ดีนากลางก็ดีหลายๆแห่งนะลูกหลานนะหลวงพ่อได้ไปสมทบ ก็เห็นด้วยกับลูกกับหลานกับคณะสัตยาญาติโยมที่ทำโดมขึ้นมาก็ มันไม่ใช่เฉพาะใช้แต่เฉพาะโรงเรียนนะ บางทีมีการประชุมในอำเภอเนี่ยก็ ก็เห็นโดมนี่แหละเวลาฝนจะตก แดดออกมาก็เอาจัดสถานที่ขึ้นมา ก็ให้ วันเสาร์วันอาทิตย์อย่างนี้นะนักเรียนหยุดนะก็มาประชุมกัน ก็เป็นประโยชน์ต่อสาธารณประโยชน์ทั้งนั้นแหละนะ นี่แหละอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะหลวงพ่อนะหลวงพ่อเองจึงให้การ สนับสนุนอยู่บ้างนะตามอัตภาพแต่ถึงยังไง หลวงพ่อเองก็แบกหนักนะศรัทธาญาติโยมช่วงนี้นะแต่หลวงพ่อพ่อเล็กเนี่ย สมัยหลวงพ่อสร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ของหลวงตามหาบัวเนี่ยหลวงพ่อเล็กท่านก็ร่วมสมทบ เคียงบ่าเคียงไหล่กับหลวงพ่อ สร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์ของหลวงตาจนสำเร็จรุ่ล่วงไปโดยดี ก็เป็นสง่าราศีเป็นศักดิ์ศรีของเมืองอุดร เดี๋ยวนี้นะ วันหลวงพ่อก็ถามไทยดูปีใหม่ที่แล้วเนี่ยนะ เป็นอาทิตย์นะลูกหลานนะเป็นอาทิตย์กว่าๆตั้งแต่วันที่ตรงแต่วันหยุดยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดมานะจนถึงวันที่ห้านะ คนเข้าไปชมไปกราบเจดีย์พิพิธภัณฑ์ของหลวงตามหาบัวเนี่ย วันละวันละพันกว่านะ บางวันได้สองพันกว่านะไม่ใช่น้อยนะ ให้ครับว่าคนเข้าไปกราบเวลาคนจะขึ้นมา มาหนองคายมาบึงกาฬแล้วก็ ก่อนจะขึ้นมาก็มากราบซะก่อนกราบเจดีย์หลวงตาก่อน แล้วก็ เวลาก็จะจะกลับลงไป จะกลับลงไปก็ไปกราบเจดีย์หลวงตาก่อนนะก่อนที่ลงกรุงเทพนะ เนี่ยแหละอันนี้ก็คือ เมื่อสร้างเสร็จแล้วนี่นี่นะหลวงพ่อก็กำลังสร้างพิพิธภัณฑ์ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นอีกนะลูกหลานนะ ที่วัดป่านาคำน้อยอันนี้ก็หลวงพ่อเองก็จะประกาศศรัทธาญาติโยม ในท้องถิ่นของพวกเรา วันที่เจ็ดนะลูกหลานนะวันที่เจ็ดกุมกุมภา อีกจากนี้ไปก่อน เดือนหนึ่งพอดีพอดีนะวันที่เจ็ดกุมภา กุมภา ยกฉัตรสูงสุด หกเก้าของเราเนี่ยแหละ แล้วก็ ฉันจังหันเสร็จอย่างนี้แหละพอฉันจังหันเสร็จแล้วก็ยกเลยละยกฉัตรนะ แต่ว่ายกท่อนที่หนึ่งยกเลยละวันที่เจ็ดธันวาวันที่เจ็ดมกวันที่เจ็ดธันวาใช่ วันที่เจ็ดธันวาหกแปดนะยกท่อนที่หนึ่ง อันนั้นยกประมาณเก้าสิบเมตรกว่าความความยาวนะ ความสูงสิบเมตรแต่คราวนี้จะยกสูงสุดนะของยอดเจดีย์เพราะนั้นขอเชิญลูกหลานศรัทธาญาติโยมอำเภอสังคมเนอะอยู่ใกล้ๆนะ วันที่เจ็ดนั่นนะ ลูกหลานลูกหลานคณะศรัทธาญาติโยม ไปกินข้าวต้มขนมไปกินกล้วยต้มก๋วยเตี๋ยวหลวงพ่อเลี้ยงเต็มที่นะวันนั้นลูกหลานนะ <laughs> อ้าวไม่เลี้ยงเต็มที่เลยเมื่อคราวที่แล้วลงทานเกือบสี่ร้อยโลงนะ เออคนโอ้โหมาก ล้นหลามจริงๆแต่เดี๋ยวนี้ก็เถอะนะแต่หลวงพ่อประกาศว่า อ้าวจะยกฉัตร วันที่เจ็ดกุมภา เออหกเก้านะ เออเดี๋ยวนี้ถามถามเลยที่พักที่สังคมเลย มันเต็มหมดเลยนี่ไปถามดูก็ได้นะโรงแรมต่างๆเนี่ยแหละเพื่อจะ ไปในงานอำเภอน้ำโสมก็เต็มอำเภอบ้านผือก็เต็ม เออแปลว่า เออ ถ้าจะว่าไปแล้วก็ ในแหล่งข่าวนี่ก่อนกันนะเป็นที่ เป็นที่ เป็นศรัทธาญาติโยมลูกหลานจากทางใกล้ทางไกลไม่ใช่แต่ในประเทศนะต่างประเทศก็มานะลูกหลานนะ ต่างประเทศก็มาอย่างเมื่อคราวที่แล้วเนี่ย เขามาเห็นที่หลวงพ่อประเทศญี่ปุ่นก็มาก็มาเห็นก็โอ้ เขาก็เกิดศรัทธาเขาถวายห้าล้านนะ พอห้าล้านกลับไปอีกเลย เขาไปบอกหมู่บอกเพื่อนเขามาอีกวันนึง เขาว่าเนี่ยนะ แต่หลวงพ่อไม่มานะมานายูงผมจะไปนครสวรรค์พวกผมจะไปนครสวรรค์ หลวงพ่อไปรับผ้าป่าที่นครสวรรค์ได้ไหมหลวงพ่อวาย ถ้ารับผ้าป่าเพื่อจีดีไปได้ทั้งนั้นแหละหลวงพ่อก็ว่านะนะ <laughs> ทีนี้เขาก็เตรียมตัวพุ่นนะอำเภอตาคีนะนครสวรรค์ เขามาตั้งสองร้อยกว่าคนนะสองร้อยห้าสิบคนญี่ปุ่นนะบินมาเลยนะ มาก็มาทอดผ้าป่า มากันนั่งเงียบไปเห็นโอ้เป็นระเบียบจริงๆนะญี่ปุ่นนี่นะ เออเขาถวายหลวงพ่อมาสิบสามล้านนะลูกหลานนะ เออที่จะสร้างเจดีย์ เออแต่ลูกหลานจะโฮนะเพราะหลวงพ่อเซ็นสัญญากับฤทธาเนี่ยฤทธาที่สร้างโดมนี่นะ สี่ร้อยสิบล้านสองแสนสองหมื่นนะ เออ เซ็นสัญญากับฤทธาเนี่ยเพราะนั้นหลวงพ่อเนี่ยหัวหมุนอยู่เหมือนกันนะไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมาเออมามามาให้ฤทธานะได้ได้จ่ายไปแล้วงวดที่ยี่สิบแล้วนะอีกสามงวดนะลูกหลานนะ เอออีกสามงวด แต่งวดที่ยี่สิบนะว่าโชคดีนะ โชคดีหลวงพ่อ ไปทอดผ้าป่าสามัคคีในผ้าผืนป่าแปดหมื่นสี่พันกองอย่างนี้แหละกองละห้าร้อยนะ ที่ถ้ำกองเพลนะ พี่น้องชาวกรุงเทพโอนมาได้เจ็ดแปดล้านนะ แต่นี่ก็มาก็เก็บเงิน มาลองตองแต่งมันได้อีกสิบสี่ล้านนะ พอได้สิบสี่ล้านไปได้ของญี่ปุ่นอีกสิบสามล้านเนี่ย ได้ยี่สิบเจ็ดล้านหลวงพ่อก็เลย ผ่านสลุยเร็วกันงวดที่ยี่สิบว่างั้นเถอะเพราะว่ามันได้เงินยี่สิบเจ็ดล้านจ่ายยี่สิบสี่ใช่ไหมล่ะไอ้จะนี้ยังเหลือสามบาทเนี่ย แต่ไปทอดผ้าป่าไปเขย่าที่กรุงเทพอีกเมื่อเมื่อคราวที่แล้วนะ ไปเขย่า ได้สี่ล้านกว่าบาทเนี่ย ได้สี่ล้านกว่าหลวงพ่อ เออ งวดที่ยี่สิบเอ็ดนี่ยังไงยังไงวะ เออจะหาที่ไหนมาที่ทันหน้านี่วะนั่นนะลูกหลานเนี่ย เออแต่ที่ยังไงก็หลวงพ่อเองก็มั่นใจนะมั่นใจในบุญบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่เทศหลวงปู่อ่อนหลวงปู่แหวนหลวงปู่ชอบ ทั้งหมดมีอยู่สิบแปดองค์นะที่จะนำมาแสดงมาโชว์แสดงในพิพิธภัณฑ์นี่นะ เออเดี๋ยวนี้กำลัง นี่แหละ บริษัทไลท์แมน เซ็นสัญญากันเมื่อเดือนที่แล้วนะลูกหลานนะ เดือนที่แล้วนะ ตกแต่งภายใน พอสร้างโครงสร้างสี่ร้อยสิบล้านสองแสนสองหมื่นเกือบเสร็จแล้วทีนี้ ตกแต่งภายใน ตกแต่งภายในคือเอาเนื้อหาสาระไว้ในพิพิธภัณฑ์นะ อันนี้เซ็นสัญญากันอีก เงินเขาว่าร้อยล้านนะร้อยล้าน เออ แปลว่าเงินร้อยล้านเนี่ยถอดออกหมื่นหนึ่งว่างั้นนะเออเงินร้อยล้านถอดออกตามสัญญานะ เป็นอันว่า เออหนึ่งเก้าเก้าสิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเหมือนกัน เออเก้าสิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น เซ็นสัญญาตกแต่งภายในนะ เออนี่แหละทั้งหมดมียี่สิบห้าห้อง ห้องพระพุทธเจ้า ห้องหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น ห้องศีลสมาธิปัญญา แล้วก็ห้องชีวิตของพระกรรมฐาน ห้องหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโมหลวงปู่เทศหลวงปู่ชอบหลวงปู่แหวนไล่ไปเลย จนถึงยี่สิบห้าองค์นะลูกหลานนะ นี่แหละ แต่ว่า ปีเจ็ดสิบนะลูกหลานนะถ้าว่าไปกระยาวไปปีเจ็ดสิบเขาเชิญไปไปดูได้นะไปชมได้นะคงจะเสร็จถ้าเงินพอนะ ถ้าเงินไม่พอก็คงจะค้างเติ่งนะลูกหลาน เออเป็นยังไงยังไม่เสร็จโอ้ยเงินไม่พอเขาจะว่าเนี่ย เออคิดถ้าถ้าเงินพอเนี่ยต้องคิดว่าคงจะเสร็จได้นะลูกหลานนะ เพราะนั้นขอร่วมกันแต่วันนี้ก็เถอะนะ หลวงพ่อมีภาระถึงขนาดนั้นนะหลวงพ่อยังติดไปนวมมาช่วยตรงนี้อีกนะเพราะว่าหลวงพ่อเล็กช่วยหลวงพ่อได้ หลวงเจดีย์พิพิธภัณฑ์หลวงพ่อเล็กก็ช่วยหลวงพ่อหมดหมดไปหลายล้านเหมือนกัน ของหลวงตาก็หมดไปหลายล้าน ถ้าหลวงพ่อเล็กแบกหลวงพ่อจะไม่มาช่วยใช่ไหมมันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะหลวงพ่อก็เลยมาช่วยข้าวนี้อีกนะนะนี่นะหลวงพ่อเนี่ยเขียนใส่กระดาษเนี่ย วันที่เจ็ดมกราคมหกเก้า คณะสงฆ์และคณะสัตยาญาติโยมวัดป่านาคำน้อย ร่วมสมทบผ้าป่าเพื่อการศึกษา แปดหมื่นสี่พัน กองสร้างโดมเพื่อน้อง เป็นเงินจำนวน สองแสน บาทในวันนี้นะลูกหลานเนอะ หลวงพ่อจะเอา ร่วมสมทบผ้าป่าวันนี้นะสองแสนบาทนะ แต่ถ้าหากว่าหลวงพ่อไม่สร้างเจดีย์หลวงพ่อคงจะให้มากกว่านี้นะ อันนี้หลวงพ่อสร้างเจดีย์หลวงพ่อแบกเต็มที่ขนาดนี้หลวงพ่อก็ยังแบ่งซ้ายแบ่งขวานะลูกหลานนะ นี่แหละวันนี้ก็ จะแบ่งให้ ช่วยหลวงพ่อเล็กสองแสนนะวันนี้นะลูกหลานนะ
ยอดครับผม นับยอดมา ยังมีโอนมาก็ยังมีอยู่
โอ้ อันนี้ยอดผ้าป่าวันนี้นะยอดผ้าป่า ยังไม่รวมยอด ในบัญชีนะ คงจะโอนกันบัญชีมีนะ มีเป็นเงินสามแสน หนึ่งหมื่น ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบสามบาทยี่สิบห้าสตางค์ ถ้ารวมของหลวงพ่อเขาด้วยก็ เออเป็นห้าล้าน เออ อ่ะอ่ะห้าแสนเว้ย ห้าแสนนะลูกหลานนะอันนี้เป็นสามแสนใช่ไหม สามสี่ห้านะมันก็ห้าแสนใช่ไหมล่ะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน สี่ร้อยสี่สิบสามบาทยี่สิบห้าสตางค์ เออเอาโซเฟอร์ เอาสตางค์ใส่ที่สองแสนว่ะ มอบให้คณะกรรมการเลย เป็นนั้นว่า โดมปีนี้หมดไปสองล้านกว่าแล้วลูกหลานนะ เออ น้องวัวซอเนี่ยล้านเก้าใช่ไหมอันนี้สองแสน โดม น้องไอ้น้องบัวลำพูจังหวัดน้องบัวลำพูอีกห้าแสนอีกนะ ปูเทพื้น พอไปทำให้แล้ว มันเทไม่เสร็จลงไปสามสี่ห้าปีก็ยังเทไม่เสร็จ เทแล้วนะยังยังลงพอไม่ยังบ่แล้วบ่มีเงินเอ้ยเอา เอามันแล้ว เลยให้ไปเงินกฐินทั้งปงเพนให้ไปห้าแสนมูลลูกหลานนั่นแหละหลวงพ่อไปที่ไหนทางฟังด้วยมันงานไม่เสร็จงานสาธารณะไม่เสร็จ ขวางหูขวางตาเลย หลวงพ่อเลย ซอยโหลดเลยแบกให้โหลดเอา ให้เกิดประโยชน์ลูกหลานเลย เอาตอนนี้ไปกันรับพรนะทีนี้นะ ลูกหลานนะศรัทธาญาติโยม พรปีใหม่ต่างหากนะนี่นะเพราะวันนี้เป็นวันที่เจ็ดนี่นะวันที่เจ็ดมกราคมหกเก้า แล้วก็วันทำงานของเราก็วันที่ห้านะ ห้าหกเจ็ดเนี่ย หมัดหมัดใหม่ๆเลยนะวันนี้เป็นวันที่เจ็ดนะ ขอให้ลูกหลานคณะสัตยาญาติโยมทุกๆท่านมีท่านรอง และก็หัวหน้าส่วนราชการพิธนายอำเภอผอ.ลูกหลานทุกคนศรัทธาญาติโยมทุกท่านนะจงประสบแต่ความสุขความเจริญความสุขความเย็นใจ ปรารถนาสิ่งใดอยู่ในกรอบของศีลธรรม ก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกท่านทุกคนนะลูกหลานเนอะ เอออารับพร เป็นภาษาบาลีที่นี่นะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิสาตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนาราสุยะธามณิโชติ ราสุ ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย ที อายุโก ภาวะอภิวาทนาสี ลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏ ฐานติอายุวันโน สุขัง ปาลา รัตนตยานุภาเวนะ โด คาโลคาพยาเวลาโสกาสตุจุปัทวา อาเนกาอันตรายาปิเวนัสสันตุอาเสสโต ตายาสิทธิทนังลาพังโสทิภาคยังสุขังวลัง สิ ริอายุจวันโนจาโภคังวุติจยสวา ตาตาวัสสาจายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสทิ ภาวันตุเต เอาต่อนนี้ไปพระสงฆ์จะฉันอาหารศรัทธาญาติโยมรับทานอาหารตามอัธยาศัยนะที่นี่เนอะ
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา